วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป Da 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 da. Da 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 da. Da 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 oh. Da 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 oh. Oh, oh. ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มี ไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ครับผมสำหรับ intro เพลงเราและนายนะครับผมคอร์ด intro จะมีคอร์ด C นะครับ แล้วก็คอร์ด F นะครับผมแล้วมีคอร์ด C แล้วก็ลงคอร์ด G ครับมีอยู่4คอร์ดนะครับสำหรับคอร์ด intro ครับเริ่มแรกนะครับผม intro ให้ดีดลงก่อนเลยนะครับผม ดีดเส้นที่4นะครับผม4 3 มา2พอดีดถึงเส้นที่2ให้ใช้นิ้วก้อย กดลงที่เส้นที่2ช่องที่3นะครับ แล้วก็ดีดที่เส้นที่3อีกนะครับ แล้วก็ดีดเส้นที่2ใหม่นะครับผม ให้ใช้นิ้วก้อยปล่อยขึ้นนะครับผมเอาใหม่นะครับ คราวนี้ให้ดีด เส้นที่4แล้วก็ มาดีดเส้นที่2ใช้นิ้วชี้ปล่อยขึ้นแล้วก็กดลงนะครับผม แล้วก็ดีดเส้นที่3แล้วก็จับคอร์ด F นะครับ จับคอร์ด F นะครับผมถ้าเล่นต่อกันนะครับ คอร์ด F เนี่ย ให้ดีดลงที่ สายที่3 2แล้วก็3 2 1แล้วก็ดีดสาย2มาสาย3สาย4นะครับเล่นกลับกันนะครับ ดีดลง3 2 1 2 3 4ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับผมเหมือนเดิมนะครับจับคอร์ด C แล้วก็จับที่คอร์ด G ดีดที่สายที่6แล้วก็ลงมาที่สาย4 3แล้วก็2พอ2ให้ใช้นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่2ช่อง1แค่นี้นะครับสำหรับคอร์ด intro นะครับผมลองฝึก ดูช้าๆแล้วก็ลองฝึกดูได้เลยนะครับผม แล้วก็สำหรับจังหวะการตีคอร์ดนะครับจะมีอยู่เต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับสำหรับในเพลงนี้นะครับ ถ้าเป็นเต็มห้องก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเปลี่ยน ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นเปลี่ยนประมาณนี้นะครับผม ถ้าเป็นครึ่งห้องก็จะเป็นลง ลง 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 ลงนะครับผมดีดลง2ทีแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดได้เลยนะครับสำหรับมือใหม่ก็ลองฝึกเล่นกันดูนะครับเพลงนี้ก็มีความหมายดีๆนะฮะ